แอปเปิลนะคะ เขาบอกว่า ให้ระวังล้างให้สะอาดแล้วก็วางไว้ ข้างๆเตียงนอนค่ะ จะทำให้นอนหลับสบาย คงกลิ่นหอมมันหรือไงก็ไม่ทราบนะคะ ดูหนังเรื่องแดจังกึม เนี่ยค่ะ เขาบอกวางไว้ ข้างๆเตียงนอน มันหอมนะคะ โดยเฉพาะแอปเปิลอันนี้มาจากญี่ปุ่นนะคะ เราไปซื้อที่ร้านญี่ปุ่นมา น้องเขาพาไปของแท้ค่ะ ของญี่ปุ่นแท้ หอมมากเลยค่ะ เมื่อก่อนนี้เขาเคยดูหนังแดจังกึมแล้วก็ ก็ลองดูนะคะ พอล้างแล้วกลางคืนก็มาตั้งไว้ ข้างเตียงนอน หอมชื่นใจแล้วก็หลับสบายเลยค่ะ ลองดูนะคะ แดจังกึมเขาก็ให้ความรู้หลายอย่างนะคะ เรื่องอาหาร อย่างถั่วเขียวก็เหมือนกันค่ะ เวลาเขาต้มแล้วเนี่ย เขาล้างให้สะอาด สัก สองสามน้ำ แล้วก็เอามือถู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 แล้วก็ล้างน้ำ แล้วเขาก็ เอาไปต้ม ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ เพราะมันจะ ใกล้จะสุกใกล้จะบานเนี่ยก็ตักน้ำมันไว้ค่ะ ตักน้ำต้มถั่วเขียวยังไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เอาไว้กินเขาบอกขับสารพิษได้ สารพิษที่มีในร่างกายเราเนี่ยค่ะ เราจะกินเข้าไปจะเป็นพวกผักหรือยาพิษเนี่ย มันก็จะขับสารแทนที่จะหนักมันก็จะไม่หนักนะคะ อย่างแม่แดงจะกึมมาเขาโดนดื่มยาพิษนะคะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนแม่เขาก็เอา น้ำต้มถั่วเขียวนะคะ แอบใส่ไปแล้วก็ซิบบอกว่า ให้กินนะ เขาก็กิน มันเจ็บแต่ก็ไม่หนักนะคะ แล้วก็จะ เจียนออกมาแล้วก็รอดค่ะ มีใบลางจืดอีกอย่างค่ะ ขยำขยำ แล้วก็กิน มันก็ขับสารพิษแต่กินมากไปอันตรายนะคะ ใบลางจืด เคยมีพี่เขาเลี้ยงสุนัข แล้วมันไปกิน ยาเบื่อมา น้ำลายฟูมปาก ไม่ไหวแล้ว เขาก็ตำตำระบีบเอาน้ำกรอกปาก เดี๋ยวมันอาเจียนออกมาแล้วก็รอดนะคะ อุ้ยนี่หอมจังเลยแอปเปิลนี่หอมหอม หอมมากเลย เดี๋ยวคืนนี้จะวางไว้ที่หัวนอนค่ะ ผลไม้ทั้งหมดเนี่ย ป้าน้องจะชอบกลิ่นของแอปเปิล เวลาซื้อมาเนี่ย ล้างเสร็จอะไรเนี่ยป้าน้องจะดมแล้วดมอีกดมแล้วมันมีความรู้สึก สดชื่น แล้วก็หอม จิตใจสบายค่ะ อันนี้ละมั้งค่ะ ที่ในหนังแดจังกึมอะ แดจังกึม เสนอ พระเจ้าแผ่นดินว่า ท่านบท ท่านบอกว่าท่านนอนไม่ค่อยหลับ แดจังกึมก็จัดแอปเปิลเนี่ยค่ะ ใส่ถาดใส่พานไปวางไว้ใกล้เตียงนอน มันได้กลิ่นแล้วมันก็ มันชุ่มชื่นหัวใจสดชื่นป้าน้องชอบดมจริงๆเปิ้ลเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาละ เขาหอม หอมบอกไม่ถูกค่ะ ดมแล้วมันหอมสบายใจชื่นใจ ลองนะคะ ใครนอนไม่หลับลองนะคะป้าน้องเคย นอนไม่หลับบ่อยๆ ซื้อแอปเปิลมาก็ต้องรีบไปวางแล้วค่ะ ป้าน้องบางทีไม่วางเฉพาะกลางคืนนะคะ กลางวันเนี่ย ไปอยู่ตรงไหนก็จะเอาไปวาง พอ พอ นั่นกินหมดแล้วซื้อมาใหม่ เวลาซื้อแอปเปิลเนี่ยเราก็เลือกก้านสดๆนะคะ ตรงขั้วเขาเนี่ยสดๆ เขา ถ้าเผื่อมันฟ่ามแล้วไม่อร่อยอะค่ะ เรากินเขาจะหอมมาก แต่ญี่ปุ่นนี่แปลก เขาหอมจริงๆ โดยเฉพาะข้างในเป็นน้ำผึ้งอะค่ะ ที่เออาโมริเนี่ยค่ะ หอมจริงๆเลย ป้าน้องก็ดม ตามธรรมดา ป้าน้องจะเป็น เป็นโรค เอน้ำหอมเนี่ยค่ะ ได้เฉพาะกลิ่นนะกุหลาบเนี่ยได้กลิ่นได้ ถ้าเผื่อเป็นกลิ่นลาตีหรือกลิ่นอย่างอื่นนะป้าน้อง ไม่ได้ เพราะได้กลิ่นแล้ว มันขึ้นไส้จะอาเจียน แต่กลิ่นแอปเปิลนี่ชอบจริงๆ กลิ่นกุหลาบสีชมพูนี่ก็ชอบนะคะ เขาหอมเย็นๆชื่นใจบอกไม่ถูกเลยค่ะ